กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม เพิ่มความสะดวกให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ติดต่อคัดกรองแรงงานต่างด้าว โดยสามารถใช้บริการได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ สิบเอ็ด ให้บริการณที่ตั้งสำนักงานประกันสังคม จากการที่นายจ้างมาขึ้นทะเบียนให้ลูกจ้างแรงงานต่างด้าว มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ดังนี้ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก และ เจ็ด ไปเปิดให้บริการสำเพ็งสองบางแค สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ แปด เก้า สิบ และ สิบสอง ย้ายไปให้บริการที่ศูนย์การค้าธัญญาปาร์ค เมื่อนำแรงงานต่างด้าวมาขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ก็อย่าลืมนำลูกจ้างเข้าสู่ระบบประกันสังคมด้วยนะคะ สายด่วนประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช